เบิ่งพี่น้อง มาเข้าป่ารอบสวยจ้าพี่น้อง มาตามยายม้วนไปรุ่นนะคะ เพราะว่าเพิ่นมาก่อนเต็มเลยพี่น้องจอดรถรถเพิ่นก็เต็มเลยนะคะ พี่น้อง ตามไปรุ่นน้ำกันข้างในจ้าพี่น้องสิได้บ่ได้นะคะ
ไปเลย เอามาก็ได้เห็ดงามอยู่
นี่ได้ นี่มาได้เฮ็ดอันนี้อยู่ถึงกวดน้ำน้ำนั่นน่ะ
อืม คอยเอิ้นเก้าเก้ากันคอยระบายไม่ไม่ป้าหนูเวียงเที่ยเอาบ่ยะ
ว่ามันสิบ่ได้ ค่อยอันนั้นบ่ว่าแม่นแม่ปะยิ้มเสียงรถน่ะบ่แม่นบ่เห็นบ่
เออ อืม จากแล้วว่าสิไปกุดหลวง
ดอกเล็กดอกน้อยจ้าพี่น้องเหลือเพิ่นเอานะคะ ก็ยังมีเหลืออยู่จ้าพี่น้องเก็บเล็กผสมน้อยไปน้ำกันนะคะ พี่น้องจ้า ตามไปรุ่นน้ำ กันจ้าพี่น้องจ้าสิได้บ่ได้นะคะก็พอได้เก็บอยู่จ้านี่ค่ะ
เห็ดนั่นแหละ แต่ว่ากระเดือเพิ่นเคลียร์จ้ะพี่น้องดอกน้อยน้อย
ก็เหลือเพิ่นเอานะคะ พี่น้องจ้า
เพราะเพิ่นเคลียร์ไปแล้ว
ไปต่อกันค่ะ
หน้าแร่จ้ะพี่น้อง เห็ดมันก็วายได้หรอพี่น้องวายย้อนคนหลายนะคะที่จริงเห็ดมันนาอยู่ แต่ว่าก็เกิดบ่สู้บ่ทนคนหลายนะคะ พี่น้อง คอยเก็บเจ้าเจ็บจ้ะพี่น้อง ดอกน้อย เก็บเล็กผสมน้อย นี่จ้ะ เหลือเพิ่นจังซี่แหละพี่น้อง มันยามเพิ่นคน มันหลายแล้ว นะคะ เห็ดอีตัน นะคะกินได้จ้ะไส้เดือน เท่าพี่น้องนี่นั่นแหละ มันเท่ามันเท่า โผล่มาใหม่ อยู่ดิพี่น้อง แต่ว่าเขาน้อยแหงม้วนมันใหญ่เพิ่นก็ไปก่อนแล้วเนาะค่ะเพราะว่ามาออกมื้อเช้าเนี่ย นิดนั่นแหละ บ่ได้ออกบ้านมื้อเช้านี่ สวย อันนั้นอันนี้ก็สวย ไปว่างั้น เจ็ดแปดคันรถ ดอก นั่นแหละ ดอก นั่นแหละ ใส่ใจบ่พี่น้อง อีกข้างหนึ่ง อีกทาน อีกข้างเดียว ดอกบ่งาม เท่าเบิดอะพี่น้อง นี่นะเลยอันนี้หมูนี่เท่าเท่าเหลือ เหลือกันนี่นะ นี่ค่ะพี่น้องโอ้ยตัวนี้เหลือครึ่งเดียว ตัวนี้ไปเป็นเสื้อจ้ะเอาดอกเดียวจ้ะพี่น้อง
โอ้ยมันลงก็ได้
เท่าสราภาพ
กินมัน
อืมมันเห็นมันก็ดีเลย
อืมจะโดนโดน
นี่ดอกนึงแม่นบ่
เออ
เออ มันสิเป็น
มองไหนมันเคยเห็น
หม่องเขาเจ้าเคลียร์แต่แต่สีตาอ่อนซ้อนเนาะใหญ่เนาะ
เจ้าอันน่ะเออ
อืม
เก่งน้อยเก่งน้อยก็เจ้าเอาไปแล้วเขามาไล่ที่เจ้าคนนี้นี่
เคลียร์ดู พวงมันได้เต็มตาเอานี่ได้ดอกนี่แหละ
อืม
อืม มันบานเนาะมันบานจังพอ มันเฒ่าโอ้พี่น้องเฒ่าชราภาพ โอ้ย มื้อนี้ได้รุ่นชราภาพเด้อพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ เห็ดนางเล่ อ๋อนี่เห็ดไข่เพิ่น เห็ดไข่ค่ะพี่น้อง เห็ดนั่นแหละ ดอกน้อยๆนี่พี่น้อง โมอยู่สายปกติมันออกเป็นโมนะคะ <laughs> ออมแล้ว โอ้น่าแหล่ดอกนี่ดอกงามงามพี่น้อง นี่ก็เป็น เห็ดไส้เดือนโอ้ค่ะ อีกือกินหมดแล้วโอ้ยหักแล้วพี่น้อง ไส้เดือน นี่ก็น่าแหล่จ้ะพี่น้อง เอานี่ดอกนึง โอ้ย โอ้ย มันไส้เดือน คือกินไปแล้ว คือกินไปแล้วเก็บเอาดอกน้อยๆนี่พี่น้อง อืม เนี่ย เห็ดไส้เดือน คือได้แต่เห็ดไส้เดือนเลยพี่น้อง นี่ปลานี่โอ้ยพี่น้องเห็ดโก หกหก มื้อนี้เห็ดไปทั้งสราภาพเลยเด้อพี่น้องดอกบ่งาม ดอกนี่ก็เท่าแล้ว ปล่อยเขา อือ คือดอกนี่ก็ยังสวยอยู่ สวยสวย สองดอกนี่อุ้พี่น้อง ปาด คนเพิ่นก็มาอยู่แต่เช้ายังให้เฒ่าอยู่พี่น้อง ปุ๊บไปปุ๊บมา อือ เฒ่า ดอกนึงนั่นบ่ อีสามดอกพี่น้องสามดอกโอ้ย สี่ดอกนะคะ อืม อืม นี่พี่น้องดอกนึง นี่ดอกนึง ไม่วันสิบ่ได้พี่น้อง เอาไว้นี่ก่อน เอาดอกนี้คือกิน คือกินแล้วหมด ฮะดอกน้อยนี่ พี่น้องจ้า หมดเลยหมดเลยเลย ดอกน้อยๆ โอ้ยน้อยอยู่พี่น้อง อืม ดอกนี้ ดอกนี้ใส่ได้ไหม อุ้ยยังแกนอยู่ ยังแกนอยู่ ตรงนี้ไว้เสือซะ เอาดอกนี้พี่น้องกันเอา เอาได้ดอกนี้ เท่า อันนี้ก็อยู่ในพื้นโอ้ ดอกงาม เอาไปเป็นเชื้อ เห็ดนาเล่ อุ้ยผู้มา เขาออกมาบ่หอดคือ เขาเคลียร์อะไรทางในยี่ม่วนไว้ย่างรวงออกมา บางพี่พี่น้อง นี่ เท่าแน่ก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เสียดายสวยๆอยู่จ้ะ เท่าแน่ก็เอา นี่ค่ะพี่น้อง ที่ละพี่น้อง เท่า โอ้ยนี่ดอกนี่ก็เท่า พี่น้องจ้าสิร่างก็ได้บ่นี่ บ่เอาบ่ได้เลยพี่น้องเพราะว่า มันจะบ่ได้เลยแม่นี่ โอ้ นี่ค่ะ เกิดดอกเท่าแน่ดอกบ่เท่าแน่จ้ะพี่น้อง อยู่นี่เป็นเห็ดถ่าน เห็ดถ่านน้อย สวยเมื่อนี่เป็นเห็ดชราภาพเด้อพี่น้องจ้า เอานี่ดอกนึง อืม นี่ดอกนึง สามดอกจ้ะพี่น้องโอ้ยหมุนซะเนาะ หมุนซะเนาะ อืมมันคือกินไปแล้วเครื่องนึงนะพี่น้อง อืมอยู่ในนี่ดอกนึง นี่คือกินขา สวยๆเลยพี่น้อง โอ้ยมาสวยๆก็ว่าสิบ่ได้จ้ะพี่น้อง ก็ได้ประมาณนี้
ว่าแม่นสิบ่ได้แกงจ้าพี่น้อง ได้ซ้ำนี่ก็โอเคนะคะ พี่น้องจ้าเพราะว่าพ้นวันหลายเพิ่นเอาออกไปหลายสุดแล้วเฮามาจนบาเที่ยงบาบาย นะคะ ยายม่วนก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้จ้าสำหรับมื้อนี้นะคะไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ